ถ้าวันหนึ่ง ผิวที่เคยสดใส เริ่มดูหมองคล้ำไม่เหมือนเดิม คุณจะดูแลมันอย่างไรคะ ทั้งความหมอง ความแห้ง บางวันก็รู้สึกว่าผิวไม่เหมือนเดิมเลยค่ะ จนได้มาเจอ Colly Day ตัวช่วยดูแลผิวจากภายในค่ะ
Colly Day รวมคอลลาเจนคุณภาพ พร้อมวิตามินและสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงผิวให้ดูอ่อนเยาว์จากภายในค่ะ
แค่วันละซอง เทใส่แก้ว คนให้เข้ากันแล้วดื่มง่ายมากค่ะ หลังดื่มต่อเนื่อง รู้สึกได้เลยค่ะว่า ผิวดูชุ่มชื้นใสขึ้นจริงๆ พอผิวดีจากภายใน ทุกวันก็มั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยกัน และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ